ผีผ้าห่อศพโพคอง ที่ประเทศอินโดนีเซียและประเทศมาเลเซียนั้น ได้มีเรื่องสยองขวัญที่เหมือนกันอยู่ นั่นคือเรื่องราวปัวจงหรือโพคอง ผีห่อผ้าจากเรื่องเล่าที่ร่ำลือกันมากในแถบมลายูนี้ ว่ามันจะออกตามหลอกหลอนผู้คนแบบไม่ไว้หน้า ไม่สนใจว่าเหยื่อจะเป็นใคร ตราบใดที่คุณไม่หนีให้สุดชีวิต มันก็จะติดตามอย่างไม่ลดละ ผีโพคองเป็นผีพื้นบ้านที่มีชื่อเสียงที่สุดของอินโดนีเซียและมาเลเซีย มีลักษณะเป็นศพที่ยังไม่ได้ฝัง ถูกห่อด้วยผ้าขาว ตาจะเปิดกว้างและมองมาอย่างน่ากลัว เชื่อกันว่าผีโพคองเกิดขึ้นเมื่อศพถูกฝังโดยไม่ได้ปลดเชือกที่มัดศพเอาไว้ วิญญาณของผู้เสียชีวิตจึงไม่สามารถเดินทางไปยังโลกหน้าได้ และต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในร่างที่ยังไม่ได้รับการปล่อยตัว ชาวมาลายูมีความเชื่อว่าเมื่อคนเราตายไปแล้ว วิญญาณจะยังคงติดอยู่ในกายเนื้อเดิมเป็นเวลา สี่สิบหก วัน ก่อนที่วิญญาณจะเดินทางต่อไปยังภพภูมิหน้า โดยการทำพิธีศพของชาวบ้านเข้า ก็จะนำร่างมาห่อกับผ้าดิบหรือผ้าลินินสีขาวที่เรียกว่าเคนคาเฟน โดยจะห่อศพทั้งตัวตั้งแต่ศีรษะไล่มาจนถึงปลายเท้า มีการมัดอย่างแน่นหนา โดยเฉพาะสามจุดหลักๆ ได้แก่ ศีรษะ ลำคอ และปลายเท้า เพื่อกันไม่ให้วิญญาณของผู้ตายหลุดลอยไปก่อนเวลาอันสมควร แต่ถ้าหากผู้มัดมัดแน่นจนเกินไป จนเชือกไม่คลายตัวเมื่อครบเวลา สี่สิบหก วันแล้ว ศพนั้นก็จะกลายเป็นผีโพคอง กระโดดขึ้นมาจากหลุมฝังศพ ออกอาละวาดผู้คนไปทั่ว และเมื่อถูกมัดทั้งตัวอย่างแน่นหนาขนาดนั้น เลยทำให้ผีโพคองต้องใช้วิธีการกระโดดแทน คล้ายๆผีจีน ทั้งหมดนี้ก็เพียงเพื่อมองหาใครสักคนที่จะช่วยเหลือมันให้พ้นจากสภาพอันน่าทุกขเวทนานี้ได้ แต่ผู้คนที่เจอมันมักจะหนีกันจนป่าราบ แถมผีโพคองยังเป็นผีที่ไม่ลดละความพยายามด้วย คือถ้ามันหมายตาใครไว้ มันก็จะกระโดดตามไปเรื่อยๆ จนกว่าเหยื่อจะหนีเข้าบ้าน หรือเข้ามาในที่ที่มันกระโดดตามไม่ได้ จึงจะยอมหยุด ทั้งนี้ก็มีความเชื่ออยู่เหมือนกัน ว่าถ้าคุณใจแข็งพอที่จะช่วยปลดเชือกออกให้กับผีโพคองได้แล้วก็ คุณจะโชคดีในเวลาต่อมา แถมดวงวิญญาณก็ยังได้ไปสู่สุคติด้วย หากเราได้พบเจอกับผีโพคองแล้วนั้น การที่เราจะเอาตัวรอดจากพวกมันมีอยู่สองวิธี ประกอบด้วยวิธีที่หนึ่งให้ท่านแกล้งตาย นอนให้ลำตัวราบลงไปในแนวเดียวกับพื้นเลย หรือวิ่งสับตีนแตกหนีให้สุดชีวิต จนกว่าพวกมันจะตามไม่ทัน และวิธีสุดท้ายเป็นการไล่ผีโพคองอย่างถาวร นั่นคือไม่ต้องวิ่งหนี ให้เผชิญกับพวกมัน และทำการแก้ปมบริเวณบนศีรษะออก พวกมันก็จะไม่ตามหลอกหลอนเราอีกต่อไป ความเชื่อเกี่ยวกับผีโพคองมีหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับแต่ละภูมิภาค เช่น ในอินโดนีเซียเชื่อว่าผีโพคองสามารถบินได้ ในบางพื้นที่ก็เชื่อว่าผีโพคองสามารถสาปแช่งผู้คนได้ ผีโพคองนั้นถือเป็นตำนานเกี่ยวกับภูตผีวิญญาณ ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศอินโดนีเซีย ที่สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนมาอย่างยาวนาน ที่คล้ายๆกับผีปอบหรือผีกระสือในไทยนั่นเอง